อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ้าววันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง อี พี ที่หนึ่งสองสี่กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะเช่นเคยค่ะพี่เช่นช่องทางการติดต่อนะพี่นะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะนี่นะคะโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาเช่นเคยเนาะพี่เนาะอ้าวนี่นะคะพี่แม่บ้านมีพระบ้านเพื่อนปู่นะคะพี่อ่าเพื่อนปู่บอกว่าเฮ้ย ขายได้ไอ้ปู่ฝากขายขอฝากด้วยคนนะว่างั้นนี่นะคะงัดจากฝาบ้านมาเหมือนกันนะพี่ขา นี่นะพี่ดูรายการแรกกันนะคะพี่ขารายการนี้เป็นเอ่อรูปถ่ายหลวงปู่ทองมานะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่พี่ นี่นะจ๊ะพี่พี่จ๋าเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ทองมาคือแบบ ห้อยไว้นะพี่นี่นะคะห้อยไว้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่านี่นะคะพี่ขาเป็นบานใหญ่อยู่นะพี่นะ นี่นะคะพี่เลยเลยคืบแม่บ้านอีกนะเดี๋ยวแม่บ้านจะ นี่นะคะพี่อันนี้ด้านฐานประมาณคืบหนึ่งประมาณนี้เนาะพี่เนาะแม่บ้านให้ชมด้านหลังด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่จ๋า เป็นรูปสมัยโบราณแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆอ้าวรายการแรกนะพี่นะนี่ค่ะเป็นลักษณะอ่ารูปถ่ายแล้วก็มีเป็นลักษณะเขาเรียกยังไงอะ นี่นะพี่มีเป็นจานเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะพี่จ๋า เป็นอักขระจานด้วยดินสอนะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่ขาเป็นอักขระจานด้วยดินสอแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังเนาะพี่เนาะ นี่นะจ๊ะพี่พี่อ่าประมาณนี้นะพี่นะ องค์นี้เป็นเอ่อรูปถ่าย หลวงปู่ทองมานะพี่จ๋านี่นะคะ ชุดนี้เลยค่ะพี่ เพื่อนปู่ฝากมาวันนี้ อ้าวรายการถัดมานะพี่จ๋ารายการนี้เป็นสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะพี่นะนี่นะคะ ชมนะพี่จ๋าเก่าๆเลยจ้ะพี่นี่นะคะเพื่อนปู่เก็บไว้แบบ หลายมากพี่นะเยอะนะของแกเยอะนะคะพี่แต่ว่าแกก็ไม่ได้ให้มาเยอะแยะนะพี่เขาก็ห่วง เห็นเพื่อนขายก็เลยลองลองดูนะพี่นะนี่นะคะฝากในบ้านดูเนาะพี่เนาะองค์นี้เป็นสมเด็จรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะพี่นะด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวย นี่นะพี่ขามีชื่อหลวงพ่อกวยชัดเจนมากๆเลยนะพี่นะตรงนี้ชัดมากๆนะพี่นะ ตัวหนังสือคมชัดมีอักขระยันด้านบนนี่นะคะพี่ขา องค์นี้เป็นสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นด้านขอบเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ อ่าประมาณนี้นะพี่นะรายการถัดมาเออเป็นสมเด็จ ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่จ๋ามีสององค์จ้านี่นะคะพี่พี่ เป็นลักษณะอ่าสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะองค์แรกนะพี่นะนี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยจ้ะมีคราบแป้งคราบอันนี้เนาะพี่เนาะนี่นะคะ ด้านขอบพี่ด้านขอบ อันนี้เป็นด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่จ๋า นี่นะคะอ่าองค์นี้เป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะองค์แรกนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ อ่ะอันนี้เป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะองค์ที่สองนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่พี่จ๋าองค์ที่สองมีร่องรอยด้านข้างนิดนึงแบบนี้นะพี่นะ อ่านี่นะคะพี่พี่ นี่เป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะองค์ที่สองนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ ด้านขอบเนาะพี่เนาะอ่า ด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่นะจ้าพี่พี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ อ่านี่ค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะอันนี้เป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะองค์ที่สองนะจ๊ะ รายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปีหนึ่งเก้านะจ๊ะพี่จ๋ารุ่นพิเศษแบบนี้นะพี่นะ หน้าตาหลวงปู่นะพี่ชัดเจนมากๆเลยพี่จ๋า มีชื่อหลวงปู่แบบนี้นะพี่นะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปีหนึ่งเก้านะจ๊ะพี่จ๋าเขียนว่ารุ่นพิเศษด้านบนแบบนี้นะพี่นะ สวยงามนะพี่จ๋าสวยงามเนาะพี่เนาะนี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่พี่ อ้าวด้านขอบด้านข้างนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ ด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ นี่เป็นรอยเอ่อแบบนี้นะพี่จ๋านี่นะคะ นี่นะพี่นะอ่าองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปีหนึ่งเก้านะจ๊ะพี่พี่จ๋านี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะอ่านี่นะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นล็อกเก็ตนะจ๊ะพี่จ๋าล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่พี่จ๋านี่ค่ะ สวยงามเป็นล็อกเก็ตออกสีฟ้าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋าด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ มาอย่างนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะคะไม่ได้เลี่ยมได้อะไรมาเลยพี่มาแบบนี้เลยจ้ะ อ่านี่นะคะองค์นี้เป็นเอ่อล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะเนาะพี่เนาะ รายการถัดมาเป็นเหรียญพุทธมนต์ เหรียญพุทธมนต์นะพี่จ๋า เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่เป็นเหรียญพุทธมนต์ปีสองพันห้าร้อยนะจ๊ะพี่จ๋า คราบเขียวคราบฝุ่นมาเต็มเลยพี่ๆนี่นะคะเป็นเหรียญ พุทธมนต์นะพี่นะปีสองพันห้าร้อยจ้ะ นี่นะคะด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ มีพศบอกแบบนี้นะพี่นะ อ่าเหรียญเก่านะพี่นะปีสองพันห้าร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าเหรียญพุทธมนต์นะพี่นะ เก่าๆกันเลยพี่จ๋านี่นะคะพี่ๆที่สนใจนะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ๆนี่นะคะรายการนี้เป็นพระสังกัจจายเนื้อผงนะพี่นะ หลวงพ่อคงนะคะพี่ขาองค์นี้เป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อคงเลี่ยมเก่าๆเลี่ยมเก่าไว้แบบนี้นะพี่นะ เป็นหลวงพ่อคงนะพี่นะเป็นนี่นะคะพี่ๆเป็นพระสังฆจายด้านล่างเป็นเสือแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะเป็นเลี่ยมไว้แบบนี้นะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่จ๋า อ้าวองค์นี้เป็นพระสังฆจายหลวงพ่อคงนะคะพี่ขาเลี่ยมเก่าไว้เนาะพี่เนาะ เป็นเนื้อผงนะคะองค์นี้สวยๆแบบนี้เลยจ้านี่นะคะเป็นเลี่ยมเก่าๆไว้แบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นพระสังกัจจายเนื้อผงหลวงพ่อคงเนาะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะจ๊ะพี่จ๋า อยู่ในเลี่ยมนะพี่เหรียญสภาพสวยมากๆเลยพี่จ๋า นี่นะพี่นะ อ่าองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะจ๊ะพี่จ๋ารวยนะจ๊ะพี่รวยรวยรวยนะคะพี่ขาแบบนี้เลยนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ มีไก่สองตัวรุ่นซื้อที่ดินนะพี่จ๋าหลวงพ่อรวยรุ่นซื้อที่ดินนะพี่นะ รับไปห้อยได้เลยนะพี่พอเลี่ยมไว้แล้วนะคะองค์นี้เลี่ยมแบบอย่างสวยเลยพี่จ๋า นี่นะคะพี่ปู่เก็บอย่างดีเลยพี่จ๋าเลี่ยมแล้วเก็บไว้ไม่ได้ใช้เลยค่ะพี่ คือเลี่ยมสวยมากเลยพี่จ๋าองค์นี้นะพี่นะเหรียญก็สภาพสวยมากๆเลยพี่ นี่นะคะพี่พี่ขาองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นซื้อที่ดินนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่นะคะพี่พี่ เหรียญนี้สวยมากเลยพี่จ๋าเดิมๆเลยจ้ะพี่พี่จ๋านี่นะคะ อ้าวองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นซื้อที่ดินเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่พี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยพี่จ๋า สวยมากๆเลยพี่องค์นี้เน้นว่าสวยมากเลยค่ะพี่ขาอยู่ในเลี่ยมแบบอย่างสวยแล้วก็พระสภาพแบบสมบูรณ์มากเลยพี่ อ้าวรายการถัดมาเป็นเอ่อเตารีดปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะพี่ขา เป็นลักษณะเอ่อเตารีดปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่พี่จ๋านี่นะคะ อ่านี่นะพี่นะเป็นลักษณะเอ่อเตารีดปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดเนาะ นี่จ้านี่เป็นด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋า นี่นะคะองค์นี้เอ่อเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะพี่นะ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นลักษณะเตารีดหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะ พี่ที่สนใจนะพี่นะติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะจ๊ะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้ามีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า อ้าวรายการนี้นะคะพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะพี่นะนี่นะพี่นะ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าในเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่ขาเป็นหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเลี่ยมไว้เรียบร้อยนะพี่นะนี่นะคะพี่เขียนว่าหลวงพ่อเงินปีสองห้าหนึ่งห้าแบบนี้นะพี่นะเป็นลักษณะมียันมีบอกชื่อบอกพศเนาะพี่เนาะ นี่นะคะอยู่ในเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นลักษณะประมาณนี้นะ อ่านี่นะคะพี่พี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะ นี่ค่ะรายการถัดมานะพี่อ้าวรายการนี้เป็นเอ่อพระมเหสวนนะพี่นะ นี่นะพี่นะเป็นพระมเหสวนหลวงพ่อโบยนะพี่จ๋า อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะเป็นลักษณะเลี่ยมไว้นะพี่นะด้านในเก่ามากเลยพี่จ๋า นี่นะพี่พี่เป็นลักษณะอ่า พระมเหสวนหลวงพ่อโบยนะจ๊ะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ ลักษณะด้านในเก่ามากๆเลยพี่พี่ขานี่นะคะ นี่เป็นอีกด้านหนึ่งนะพี่นะ นี่นะพี่จ๋าเป็นอีกด้านหนึ่งนะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่พี่ขา นี่ค่ะเป็นลักษณะพระมเหสวนนะจ๊ะพี่จ๋า หลวงพ่อโบยนะคะพี่ นี่นะคะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะพี่นะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะพี่พี่ขา นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะเลี่ยมไว้แบบนี้เนาะอ้าวรายการถัดมาเป็นครุฑนะคะพี่ขาครุฑอาจารย์วรานะพี่นะ อันนี้เป็นครุฑแบบนี้นะพี่นะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกใสๆนะพี่จ๋าเป็นสีทองนะพี่พี่ขาสวยงามมากเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่อ่าองค์นี้เป็นครุฑอาจารย์วราเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่สวยๆเลยนะพี่นะรายละเอียดสวยงามมากๆเลยพี่จ๋า นี่นะคะด้านหลังเป็นเอ่อเป็นจักรนะพี่จ๋าเป็นจักรแล้วก็เป็นตรีนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเป็นครุฑอาจารย์วราเนาะพี่เนาะเป็นสีทองนะพี่นะ มีสีทองนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะพี่เป็นลักษณะเอ่อครุฑอาจารย์วราเนาะพี่เนาะ อ้าวอันนี้ก็เป็นครุฑอาจารย์วราเช่นกันนะพี่จ๋าชมนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นสีทองรายละเอียดสวยงามไม่แพ้กันเลยนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นลักษณะครุฑอาจารย์วรานะพี่นะ องค์นี้เป็นหลังถุงเงินนะพี่จ๋าด้านหลังมีถุงเงินถุงทองรวยรวยรวยแบบนี้นะพี่ นี่นะคะดีรวยดีนะพี่จ๋านี่นะคะพี่พี่เป็นครุฑอาจารย์วราเนาะพี่เนาะ นี่นะคะด้านหลังเป็นถุงเงินถุงยิ่งใหญ่เลยพี่สองถุงนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่พี่ที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะจะกราบขอบพระคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกการตอบรับนะพี่จ๋า ทุกการโทรทุกการทักไลน์นะพี่แม่บ้านยินดีรับสายยินดีตอบทุกไลน์นะจ๊ะพี่จ๋า อ้าวรายการถัดมานะพี่นะเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่จ๋านี่นะคะ เก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นลักษณะเก่าๆแบบนี้เลยเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่จ้ะพี่ อ่าอันนี้เป็นด้านหลังเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะเอ่อพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะจ๊ะพี่จ๋า เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รักล่อนๆกันแบบนี้เลยนะพี่จ๋านี่เป็นใต้ฐานนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยพี่จ๋านี่นะคะสนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะพลิกไม่ทันหันไวยังไงขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ะพี่จ๋า อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋นะจ๊ะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ ปานให้ชมนี่นะคะพี่พี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองแบบนี้นะพี่นะอยู่ในเลี่ยมนะจ๊ะพี่พี่จ๋าเลี่ยมไว้ไม่ค่อยชัดเจนนะพี่นะ ยังไงแม่บ้านต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า ยังไงก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า อ่านี่นะคะพี่พี่เป็นลักษณะอ่า เหรียญหลวงพ่อเต๋นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อเต๋คงทองเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่พี่ยังไงขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะอยู่ในเลี่ยมนะพี่ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองเนาะพี่เนาะ อ่ะรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียดนะคะพี่วัดทุ่งหินผุดนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพใช้นะพี่ขาวัดทุ่งหินผุดหลวงพ่อเอียดนะพี่ขา เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะพี่ขาเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะพี่นะเก่าๆอย่างนี้เลยพี่จ๋าอ่านี่นะพี่พี่นะ มีคราบเขียวขึ้นมาเต็มพี่คราบความเก่านะพี่จ๋า อ่ะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียดนะจ๊ะพี่จ๋าด้านหลังนี่ เป็นลักษณะยันนะพี่นะยันแบบนี้นะพี่แต่สึกแล้วนะคะพี่ขาเป็นเหรียญสภาพใช้เนาะพี่เนาะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียดวัดทุ่งหินผุดนะคะพี่ขานี่นะคะพี่ อ่าประมาณนี้นะพี่นะนี่นะคะพี่ๆที่สนใจขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะ นี่นะคะเป็นเหรียญเก่านะคะพี่เป็นพระเก่าพระเก็บเนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นพระวัดถ้ำเสือนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นพระถ้ำเสือเนาะพี่เนาะ นี่นะพี่นะเป็นพระถ้ำเสือแบบเนื้อเก่าๆแห้งๆเรา แตกๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะเลี่ยมไว้นะพี่นะอยู่ในเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้นะพี่เนาะ นี่นะคะเป็นลักษณะเอ่อพระถ้ำเสือนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆอย่างนี้เลยพี่จ๋า นี่นะคะพี่องค์ใหญ่อยู่นะจ๊ะพี่องค์นี้องค์ใหญ่อยู่นะคะพี่ขา อ่าองค์นี้เป็นพระถ้ำเสือนะพี่นะเก่าๆแห้งๆเลย มีร่องรอยแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะพี่พี่ อ่าเป็นลักษณะเอ่อพระถ้ำเสืออยู่ในเลี่ยมเนาะพี่เนาะ พลิกไม่ทันหันไวนะพี่นะกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ รบกวนพี่ๆนะพี่จ๋าโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ๆอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเทียนนะพี่จ๋า หลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์ปีหนึ่งสี่นะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่ๆเป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์นะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ ปทุมธานีนะพี่นะหลวงปู่เทียน วัดโบสถ์ปทุมธานีนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นสีทองนะพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญสีทองนะจ๊ะพี่จ๋าโดนแสงไฟแล้วก็สีจืดไปนะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์ปทุมธานีนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นหลวงพ่อเทียนปีหนึ่งสี่นะจ๊ะพี่นะนี่มีพศบอกตรงนี้นะพี่นะ อ่านี่นะพี่เป็นเหรียญสีทองนะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆนะพี่นะเหรียญนี้สวยๆเลยจ้า นี่นะคะพี่พี่ อ่ะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์ปีหนึ่งสี่เนาะพี่เนาะนี่นะจ๊ะพี่จ๋าสีเหรียญเป็นสีแบบนี้นะพี่ออกทองทองแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมาเป็นพระปิดตานะพี่นะพระปิดตาเก่าๆอย่างนี้เลยนะมีปิดทองด้านหน้าด้านหลังเป็นยันนะพี่นะ เป็นพระปิดตาหลังยันเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ ชัดเนาะพี่เนาะอ่า ยังไงฝากพี่ เอฟ ซี นะจ๊ะพี่จ๋ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ฝากพี่ๆทุกคนด้วยจ้าฝากร้านแม่บ้านน้อยๆด้วยนะพี่นะ นี่นะคะแม่บ้านนะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกการตอบรับนะจ๊ะพี่จ๋า ทุกการโทรทุกไลน์ที่ทักมานะพี่นะพร้อมรับสายพร้อมตอบไลน์จ้านี่นะคะพี่ๆเอ่อเป็นลักษณะเอ่อพระปิดตานะจ๊ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นยันเนาะพี่เนาะ นี่นะพี่นะ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยพี่จ๋า อ้าวรายการถัดมานะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อนวะนะจ๊ะพี่จ๋า นี่จ้ะ มีตอกโค้ดตรงจีวรหลวงพ่อนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะจ๊ะพี่จ๋าเนื้อนวะนะพี่นะ อ่า นี่นะคะ เป็นเหรียญเอ่อ สวยๆแบบนี้เก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่ หน้าตาจีวรยังชัดเจนนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ อ่า ด้านขอบเป็นเนื้อนวะนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อนวะจ้ะพี่จ๋า นี่นะพี่นะ อ่ะ มีชื่อหลวงพ่อแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ เนื้อนวะนะพี่นะ มีตอกหมายเลขหรือเปล่าพี่แบบเนี้ย อ่า นี่น่าจะเป็นตอกหมายเลขด้านหน้าเป็นตอกโค้ดนะพี่นะ นี่นะพี่นะ เป็นลักษณะเอ่อ เหรียญหลวงพ่อรวยเนื้อนวะนะจ๊ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นยันแบบนี้มี เอ้ย หลวงพ่อคูณนะพี่นะแม่บ้านพูดผิดจ้ะ กราบขอโทษพี่ๆด้วยนะคะพี่ อ้าว เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นเนื้อนวะเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะมีโค้ดด้านหน้าแบบนี้นะพี่นะ ยังไงรูปภาพไม่ชัดเจนโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่ขา อ้าว รายการนี้เป็นฤาษีนะพี่นะ ฤาษีครูบาอินนะคะพี่ขา อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ อ่า นี่นะพี่เป็นฤาษีครูบาอินนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ค่ะ เป็นลักษณะฤาษีครูบาอินเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ มีชื่อครูบาอินตรงนี้นะพี่นะหนึ่งร้อยปีครูบาอินนะคะพี่คะ อ้าวองค์นี้เป็นเอ่อฤาษีครูบาอินอยู่ในเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋า สวยๆนะพี่นะรายละเอียดสวยงามมากเลยพี่จ๋าองค์นี้นะคะ ฤาษีองค์นี้รายละเอียดสวยงามมากเลยค่ะพี่ขานี่นะคะพี่พี่เป็นลักษณะเอ่อฤาษีครูบาอินนะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่สวยงามค่ะสวยงามจ้า อ้าวรายการถัดมาเป็นเอ่อ เหรียญหลวงปู่เผือกปีสามสี่นะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่พี่เป็นลักษณะเหรียญสี่เหลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกปีสามสี่นะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นเหรียญเอ่อออกสีดำๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ดำๆเข้มๆหน่อยขอบเป็นน้ำตาลน้ำตาลนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเอ่อเหรียญ หลวงปู่เผือกปีสามสี่เนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่คะสวยงามนะพี่นะนี่อักขระลงยันต์สวยงามมากเลยพี่ อ่านี่นะคะเป็นลักษณะเหรียญหลวงปู่เผือกปีสามสี่เนาะพี่เนาะ นี่จ้ะพี่มีบอกพศตรงนี้นะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะอ้าวสนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่จ๋าดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะจ๊ะพี่จ๋ามีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า รายการนี้เออเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อรูปถ่ายแววนกยุงหลวงพ่อสำเภานะคะพี่ขา นี่นะพี่นะเป็นเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่เป็นรูปถ่ายเก่าๆนะพี่นะ หลวงพ่อสำเภามีชื่อแบบนี้นะพี่นะ เป็นรูปถ่ายแววนกยุงหลวงพ่อสำเภานะคะพี่พี่นี่นะคะเก่าๆอย่างนี้เลยพี่นะ นี่ค่ะ อ่ะองค์นี้เป็นรูปถ่ายแววนกยุงหลวงพ่อสำเภานะจ๊ะพี่พี่จ๋าเก่าๆเลยนะพี่นะสนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า รายการถัดมานะพี่เป็นเหรียญใบมะยมหลวงพ่อเชื้อนะพี่นะเป็นลักษณะเลี่ยมโบราณไว้แบบนี้นะพี่เลี่ยมเปิดหน้า ด้านหลังปิดนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะพี่นะเป็นลักษณะเหรียญใบมะยมหลวงพ่อเชื้อนะพี่นะ นี่นะคะด้านหลังปิดไว้ด้วยพลาสติกแบบนี้นะพี่นะเป็นเหรียญเก่านะจ๊ะพี่จ๋า เก่ามากๆนะคะเหรียญนี้เน้นย้ำว่าเก่านะจ๊ะพี่จ๋านี่พี่ดูด้านหลังกันเนาะพี่เนาะ อ่านี่นะคะพี่เป็นเหรียญใบมะยมหลวงพ่อเชื้อนะพี่นะ นี่นะคะเป็นเลี่ยมโบราณเลี่ยมเก่าๆไว้แบบนี้เลี่ยมเปิดข้างหน้าปิดด้านหลังนะพี่นะ ไม่ชัดเจนยังไงพี่ๆโทรหรือทักไลน์มานะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้นะพี่นะนี่นะคะเป็นเหรียญใบมะยมเนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เอ่อ เป็นเหรียญเจ้าคุณธงชัยปีสองเจ็ดนะพี่นะ เป็นเหรียญลักษณะเหรียญเป็นพระปิดตานะพี่นะเป็นเหรียญเจ้าคุณธงชัยปีสองเจ็ดนะพี่จ๋ามีสองเหรียญนะพี่นะ อ่ะองค์นี้เป็นเหรียญแรกนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ เป็นเหรียญเจ้าคุณธงชัยปีสองเจ็ดนะพี่นะเป็นเหรียญพระปิดตานะพี่นะ นี่นะคะพี่มีชื่อแบบนี้แล้วก็มีปีบอกแบบนี้นะคะพี่ขามีสองเหรียญนะพี่นะนี่เป็นเหรียญแรกนะจ๊ะพี่พี่จ๋านี่นะคะ อ่า เหรียญยังสภาพดูดีอยู่นะพี่ดูสวยอยู่นะคะพี่ขานี่นะคะ อ่านี่เป็นเหรียญพระคุณธงชัยเหรียญแรกนะพี่นะ อ่านี่เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่พี่อ่านี่เป็นเหรียญที่สองนะพี่ องค์นี้เป็นเหรียญพระคุณธงชัยนะจ๊ะพี่จ๋าปีสองเจ็ดนะพี่นะ เหรียญเจ้าคุณธงชัยปีสองเจ็ดนะคะพี่ขา นี่นะพี่นะสวยงามเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ นี่นะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ เขียนว่าปีสองเจ็ดเหมือนกันนะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านมานะพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านมาได้นะคะพี่ๆขานี่นะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมนะพี่จ๋านี่นะคะ เป็นเหรียญสภาพใช้นะพี่นะ เป็นเหรียญออกสีน้ำตาลนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมเนาะ นี่นะคะพี่ๆสวยงามนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะพี่นะ ด้านหลังเป็นลักษณะมียันแบบนี้นะพี่นะอ้าวองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมนะจ๊ะพี่พี่จ๋านี่ค่ะ อ่าประมาณนี้นะจ๊ะพี่พี่ อ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดกระไหลทองนะพี่นะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อสุดกระไหลทองนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ แม่บ้านให้ชมกันเนาะนี่นะพี่นะมีกระไหลทองมีแบบเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ หน้าตาหลวงพ่อสุดชัดเจนมีชื่อหลวงพ่อนะพี่จ๋าเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ อ่า วันนี้นะคะพี่ขาฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ขา แม่บ้านก็กราบขอบพระคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะทุกสายเรียกเข้าทุกไลน์นะพี่นะ แม่บ้านพร้อมรับสายพร้อมตอบทุกไลน์ยังไงติดต่อกันเข้ามานะจ๊ะพี่จ๋าสนใจองค์ไหนขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับพี่ๆที่ไม่มีไลน์นะพี่นะโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ให้แม่บ้านได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะจัดส่งพัสดุให้นะคะพี่ขา อ่าทั้งทางการติดต่อนะจ๊ะพี่จ๋าเช่นเคยค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ขา โทรหรือทักไลน์มานะพี่นะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะจ๊ะพี่จ๋าแม่บ้านนะพี่นะแม่บ้านนะคะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า แล้ววันนี้ก็ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนพูดผิดหรือทำอะไรไม่ถูกต้องยังไงนะพี่จ๋าแม่บ้านขอกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแม่บ้านขอจบคลิป อี พี ที่หนึ่งสองสี่ไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ